อู่เฉพาะทาง Mazda Ford ที่อยู่คู่ชาว Mazda สอง มาตั้งแต่ต้น นวลจันทร์การช่าง รามอินทรากมหก จุดหมายปลายทางของทั้งหลายชาว Mazda สอง ทั้ง ดี อี และ Skyactiv ด้วยมาตรฐานอะไหล่แท้และคุณภาพอะไหล่เทียบ เพียบด้วยตัวเลือกฉับไวแต่ไม่แพง วันนี้ทางช่อง House of Demio ของเรามียางตัวหนึ่งที่น่าสนใจจะมาแนะนำให้รู้จักกันครับ ก็เท้าความกันไปช่องของเราเนี่ยพยายามเสาะหาพวกงาน OEM ว่าเฮ้ยที่เดียวที่ผลิตกับของแท้ศูนย์เนี่ยมีที่ไหนบ้างยี่ห้ออะไร รวมถึงเสาะหาสินค้าของเทียบคุณภาพสูงต่างๆ รวมถึงเกรดรองลงมาราคารองลงมาเพื่อเป็นทางเลือกของผู้ชมช่องเราอ่ะจะได้มีทางเลือกที่หลากหลายมากขึ้น อันเนี้ยเป็นพื้นฐานของช่องเราเลยนะครับ ก็ลองย้อนกลับไปดู อี พี ที่ ยี่สิบสาม เรื่องของ OEM ได้ จนเมื่อ Eco Car Day ที่ผ่านมาเนี่ยตาม อี พี ที่ สามสิบ ของเราก็ได้ไปเจอยางตัวเนี้ยที่บูธของ VeeRubber อพอดูลักษณะแบบคร่าวๆอะไรอย่างนี้นะ ก็รู้สึกโหสนใจอยากจะเอามาลองทันที สุดท้ายก็สอยมาเรียบร้อย VeeRubber Sport จี ที นี่นี่เลย ลายยางคล้าย Bridgestone Potenza อาร์ อี ศูนย์ สาม มาก เดี๋ยวจะเอา อาร์ อี ศูนย์ สาม มาประกบคู่ให้ดูกัน มาดูกันยางทั้งคู่นะครับ ยางด้านขวาจะเป็น Bridgestone Potenza อาร์ อี ศูนย์ ศูนย์ สาม ส่วนตัวซ้ายเนี่ยจะเป็น VeeRubber Sport จี ที ยางทั้งคู่นะครับ เป็นยางที่มีด้านนอกด้านใน Inside Outside เหมือนกัน เป็นยางกึ่งสปอร์ตเหมือนกัน แล้วก็ tread wear ค่าความนิ่มของยางเนี่ย tread wear ของ อาร์ อี ศูนย์ สาม อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ ส่วน จี ที Sport อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ อ่าเป็นยางผลิตไทยทั้งคู่นะครับ Bridgestone Potenza นี่ก็ผลิตไทยเหมือนกัน VeeRubber นี่ก็ของไทย ส่วนมาดูลายยางกัน ลายยางนี่แทบจะเหมือนกันเลย ถ้าดูให้ดีนะครับนะทั้งด้านในด้านนอกนี่ขนาดนี่แทบจะเหมือนกันเลยร่องยางมีสี่ร่องเหมือนกัน มีร่องรีดน้ำอืมนะลายยางฟันปลาเนี่ยคล้ายกันมาก แล้วก็ที่สังเกตก็คือจุดเด่นคือมีร่องกันเหินน้ำมาให้ทั้งคู่เลยครับ เนี่ยเวลาลงแอ่งน้ำมันจะช่วยให้รีดน้ำได้ดีเลย รีดน้ำปริมาณมากๆได้ได้ง่ายครับ ด้วยร่องกันเหินน้ำอันนี้ แต่อาจจะมองว่าไอ้ อาร์ อี ศูนย์ สาม นี่กว้างกว่าเปล่าจริงขนาดเดียวกันครับ แต่ว่ามันผ่านการใช้งานมาแล้วไง อัดลมลงล้อมาแล้วใช้งานมาแล้ว มันก็เลยจะบานกว่า <laughs> อันที่ตัวนี้ยังไม่ได้ใช้งานเป็นยางใหม่ๆเลยนี่ฉลากยังอยู่เลย Sport จี ที ส่วนเรื่องของซิลิก้าที่ผสมในเนื้อยางเนี่ยที่จะมีผลกับการหยุดรถบนทางเปียกเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะใส่มาเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว ในทุกๆยางนั่นแหละจะมากจะน้อยเนี่ยเดี๋ยวเรามาทดสอบเนี่ยเดี๋ยวผลลัพธ์มันมันบอกมันฟ้องเดี๋ยวรู้กัน นี่ Bridgestone Potenza อาร์ อี ศูนย์ สาม เนี่ยมันเป็นระดับพวกตัวท็อปๆของกึ่งสปอร์ตแล้วมันไม่ต้องมันผ่านการพิสูจน์มาเยอะแล้วอ่ะมันไม่มีคำถามอะไรละ ส่วน Sport จี ที เนี่ย เวเข้ามาทาง อาร์ อี ศูนย์ สาม แต่ด้วยราคาที่ถูกกว่ากันเกือบครึ่งเลยเอออันเนี้ยก็ต้องมาพิสูจน์สมรรถนะดูว่าเฮ้ยมันจะได้ประมาณไหนมันจะเท่ากันหรือเปล่าหรือมันจะใกล้เคียงแค่ไหนเดี๋ยวเราต้องลองพิสูจน์กัน ซึ่งทางเราก็มีความคิดว่าเออถ้าเกิดนั่นอะลองเอามันจับมันใส่คู่กันเลยคู่หน้า อาร์ อี ศูนย์ สาม คู่หลัง Sport จี ที คือถ้ามันใช้ด้วยกันได้อะอย่างกลมกลืนอะมันก็เป็นการตอบคำถามหลายๆคำถามเกี่ยวกับ Sport จี ที ตัวนี้ได้แล้วสำหรับสมรรถนะของมัน ก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนยางกันโดยเริ่มจากคู่หน้าเป็น Bridgestone Potenza อาร์ อี ศูนย์ สาม แล้วก็คู่หลังอ่ะเป็น VeeRubber Sport จี ที ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ เอ็น พี Thai Service หทัยราษฎร์เดี๋ยวไปรบกวนพี่เขาหน่อยแล้วเดี๋ยวพอทดสอบอะไรแล้วค่อยมาสลับหน้าหลังสลับกันอีกที แต่ต้องขอบอกไว้นิดนะครับว่าในคลิปอ่ะอาจจะมีภาพสั่นๆบ้างเพราะว่าวิธีถ่ายของผมอะคือมือหนึ่งถือกล้องไงเออและอีกมือหนึ่งขับรถไอ้ที่สั่นอ่ะมันไม่ใช่รถหรอกส่วนใหญ่อ่ะมันจะเป็นมือเนี่ยแหละที่สั่นเอาเวลาขับรถนึกออกใช่ไหมเออเห็นภาพสั่นๆไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยรถป่งรถเป๋แล้วจริงเป็นเพราะมือถ่ายกล้องเนี่ยแหละ ก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนยางกันเอา จี ที Sport ใส่คู่กับ อาร์ อี ศูนย์ สาม นี่ จี ที Sport รอแล้ว ก็หน้าฝนแล้วต้องใช้ยางกึ่งสปอร์ตสำหรับสายซิ่งนะ เพราะว่ายางสปอร์ตอะร่องรีดน้ำมันน้อยมันจะลื่นเอายางกึ่งสปอร์ตอะถือว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกับการใช้งานทั่วไปด้วย และเราก็มาถึง เอ็น พี ไทยหทัยราษฎร์นะครับ วันนี้ก็รบกวนพี่จอมหน่อยครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่า จี ที Sport กับ Potenza อาร์ อี ศูนย์ สาม จะเป็นยังไง ติดตามชม เอฟเฟกต์แรกนะ การขึ้นจัมเนินล่องถนนอะไรเงี้ย ดูนุ่มกว่า อาร์ อี ศูนย์ สาม นะ ความหมายของนุ่มก็ก็อาจจะเป็นที่ด้วยแก้มยางด้วยอะไรด้วย ศูนย์ ศูนย์ สาม อาจจะแข็งกว่านิดนึง ภาพรวมถือว่าโอเคเลยครับสำหรับ อาร์ อี ศูนย์ สาม กับ VeeRubber จี ที Sport ใกล้เคียงกัน VeeRubber จะมีความ เหมือนว่าจะกลมกว่าเออป่องกว่านิดนึงนิดเดียวแหละป่องกว่านิดนึงในขณะที่ อาร์ อี ศูนย์ สาม นี่ แก้มนี่จะค่อนข้างจะตรงกว่านิดนึง นะแต่ว่าโดยรวมแล้วไซส์นี้เป็นไซส์หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า สิบห้านะครับ ถือว่าใช้ได้เลยเข้ากลมกลืนกันดี สมรรถนะทางแห้งของ จี ที Sport ก็ถือว่าดีเลยนะเมื่อเทียบกับยางทั่วไปอะไรเงี้ยใน rate ราคาเดียวกันเนี่ยถือว่ายางตัวเนี้ยเกาะถนนเลยทางแห้งนี่ใช้คู่กับ ศูนย์จุดสาม แบบสบาย เนี่ยขนาดเมื่อกี้เป็นแบบว่าคอสะพานเล็กๆจ้ำขึ้นลงนะ ไม่มีอาการฉลับไม่มีอาการเป๋ให้เห็น อันนี้เติมลมสามสี่ทั้งคู่นะครับปกติผมจะเติมสามสี่ถึงสาม สามห้าอะไรอย่างเงี้ยเออสำหรับกึ่งสปอร์ต ส่วนสมรรถนะทางเปียกนะครับก็ไม่ใช่ปัญหาของทั้ง อาร์ อี ศูนย์ สาม แล้วก็ จี ที Sport ก็ไม่ว่าจะเป็นขึ้นเนิน การเบรกระยะประชิดอะไรพวกนี้ก็ทำได้ดีนะครับรีดน้ำได้ดี ไม่มีอาการเหินน้ำให้เห็น ก็ด้วย คุณสมบัติร่องรีดน้ำที่เยอะเนี่ยของพวกกึ่งสปอร์ตอ่ะ ทางเปียกก็จะไม่ค่อยเป็นปัญหาสักเท่าไหร่ไม่เหมือนสายสปอร์ตเต็มตัวที่ร่องรีดน้ำมีน้อย จะฉุกเฉินแล้วก็โยกหลบได้ ไม่มีการถลาย เนี่ยเรามาวิ่งมาความเร็วสูงแล้วเราเบรกกระทันหันเนี่ยอยู่เลย นิ่งเลย เห็นนะยางไม่มีการทะเลถลายดึงตัวอะไรทั้งสิ้น ถือว่าทำได้ดีนะกับทางเปียก จริงๆเมื่อกี้ test บนถนนใหญ่แล้วแหละใช้ความเร็วที่ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะก็ ประมาณร้อยหนึ่งเก้าสิบร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เป็นปัญหารีดน้ำปกติเลยทางเปียก อืม ก็การใช้งานทั่วไป ทางเปียก ถือว่าโอเคเลยทางแห้งเราเทสแล้วล่ะมันโอเคแล้วล่ะ อืม กับยางตัวนี้ส่วนทางเปียกนี่ผมบอกเลยว่า เอาจริงๆ ใช้ขนาดใช้คู่หน้าเป็น อาร์ อี ศูนย์ สาม แล้วก็คู่หลังเป็น จี ที Sport นะ ใช้ร่วมกันนะ ไม่มีการแบบว่าล้อหน้าผ่านล้อหลังดึงอะไรอย่างเงี้ย มันแทบแทบจะไม่รู้สึกเลยว่าแบบเอ้ยเป็นยางคนละตัวกันนะ <laughs> มันเหมือนเป็นตัวเดียวกันนั่นแหละ วิ่งผ่านน้ำดึงเท่าๆกัน ผ่านน้ำได้สบายๆ พวกเนี้ยถ้ายางไม่ดีอ่ะ บางทีมันก็มีเป๋ไง ลุงจะข้ามถนนอ่ะ แล้วก็เบรกได้สบายๆ อยู่ดีลุงก็พรวด ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะสำหรับ ยางราคาไม่แพงเงี้ยเราต้องการแบบว่าทั้งรีดน้ำทั้งกอดถนน เรื่องของทางไกลจากที่ทดสอบนะก็ไม่เป็นปัญหาอะไร ตอบสนองสภาวะที่แตกต่างกันได้ดี ทั้งทางลูกรัง หลุมบ่อก็สบายๆ ถ้าไม่วิ่งขนาดแบบแข่งแรลลี่นะ เหลือๆ เอาอยู่ สรุปการใช้งาน Bridgestone Potenza อาร์ อี ศูนย์ สาม คู่กับ VeeRubber Sport จี ที นะครับ ทางแห้ง เรื่องของทางแห้งเนี่ย ทางตรงๆนะ เรียบๆนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ สบายๆ อาจจะโดนเนินบ้างแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ หลุมโยนตัวบ้างอะไรบ้างก็ลงมาจิกเกาะไม่มีปัญหาอะไร แต่เราเอาคลิปลงไม่ได้เดี๋ยวจะมีปัญหาซะ ส่วนการใช้ Engine Brake สมมุติว่าอย่างรถผมเกียร์ออโต้เนี่ย Engine Brake จะเกียร์สามเนี่ยจะอยู่ประมาณได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า พอ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เนี่ยมันจะดึงแรงมาก ถ้ายางไม่ดีเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนโยกเปลี่ยนเลนอ่ะมี Engine Brake อ่ะมันอาจจะหมุนปัดได้ แต่ Sport จี ที ตัวเนี้ยไม่มีปัญหาเลยไม่อยู่ล้อหลังรู้เลยว่าแบบเฮ้ยออกมาแล้ว มันจิกถนนเอาอยู่อาจจะด้วย tread wear ด้วยมั้ง tread wear สองร้อยสี่สิบ มันก็หนึบประมาณหนึ่งไม่มีปัญหาอะไรสำหรับรถทางแห้ง ทางโค้ง สำหรับทางโค้งเนี่ย Sport จี ที เนี่ยดูเหมือนแก้มยางจะนุ่มกว่า อาร์ อี ศูนย์ สาม นิดนึงแต่ว่าถ้าเทียบกับยางสายประหยัดน้ำมันหรือว่าสายรถบ้านนุ่มเงียบทั่วไปแล้วยังไงมันก็แข็งแรงกว่าอยู่ดี ก็เข้าโค้งเนี่ย ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบอะสบายๆนะสำหรับ Sport จี ที คู่กับ อาร์ อี ศูนย์ สาม แต่เดี๋ยวจะเท้าความก่อนตอนผมทดสอบ อาร์ อี ศูนย์ สาม เนี่ยบนโค้งกว้างนะถนนยาวๆเนี่ยโค้งค่อนข้างกว้างออกก็ไม่กว้างมากหรอกออกกลางๆหน่อยอะไรเงี้ย grip เขาจะเริ่มมาที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดความเร็วนะในโค้งนะมันจะเริ่มแอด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 แต่อันเนี้ยทดสอบ Sport จี ที ที่ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบก็ยังไม่มีเสียง grip มาถือว่าโอเคอะผ่านเพราะใช้งานจริงคงไม่มีใครไปเข้าขนาดมั้งมั้ง <laughs> เนาะ ทางเปียก ส่วนเรื่องทางเปียกเนี่ยพอมาเรื่องนี้นะ Sport จี ที นี่ดูหรูหราหมาเห่ามากเออเพราะว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอ เจอทางเปียกแล้วยิ่งแอ่งน้ำลึกๆนะ มันมีแค่ยางกับน้ำไงนึกออกไหมยางมันไม่มันมันมันไม่ทันถึงปูนอ่ะคราวนี้ลายยางจะมีผลอย่างมาก เกือบทั้งหมดอ่ะจะเป็นผลมาจากลายยางล้วนๆฉะนั้นลายยางที่คล้ายกันระหว่าง Sport จี ที กับ อาร์ อี ศูนย์ สาม เนี่ยทำให้ แทบไม่แตกต่างเลยไม่แตกต่างเลยดีกว่าเหมือนมาด้วยกันน่ะเอออันเนี้ยรู้สึกว่าแบบว่า ประทับใจมากกับ VeeRubber Sport จี ที บนทางเปียกนะส่วนเรื่องการเบรกการอะไรเนี่ยก็ตามในคลิปอะเบรกเอฟหยุดเลยแล้วก็ไม่มีหมุนเอ้ยไม่มีปัดไม่มีเป๋อะบอกเลย ตัวเนี้ยทางเปียกถือว่าเป็นจุดเด่นของ Sport จี ที ตัวนี้สำหรับสายซิ่งนะอืมเนี่ยแนะนำเลย <laughs> จะไปใส่ตัวอื่นนะตัวนี้แหละเด็ด ก็สรุปภาพรวม VeeRubber Sport จี ที อ่ะเมื่อเทียบกับค่าตัวราคาพันกลางๆแล้วนะ ในไซส์ที่ผมใช้ หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า สิบห้า เนี่ย ถือว่าถูกกว่า อาร์ อี ศูนย์ สาม เกือบครึ่งเลย <laughs> ซื้อปีเปลี่ยนปียังได้เลยใช้ปีเปลี่ยนปี performance ดีเลยสำหรับใช้งานทั่วไปเนี่ยเหลือๆบอกเลย แล้วก็ถ้าอยากได้ performance สำหรับพวกที่ใช้ performance มากหน่อยแอบซิ่งบ้างอะไรบ้างเนี่ยหรือใช้ความเร็วสูงเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งสำหรับใน rate ราคาเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากบอกเลย ช่อง House of Demio ของเราเนี่ยพยายามเสาะหายาง ราคาที่ไม่แพงอย่างเงี้ยมารีวิวนานแล้ว เพิ่งจะมาเจอตัวเนี้ยแหละ VeeRubber Sport จี ที ก็ ถ้า สั้นๆคำเดียวอ่ะไปหามาใช้ซะอืมนะ ก่อนจากกันไปรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ และถ้าหากถูกใจมาก ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นทุนในการเดินทางไปหา อะไรดีๆเนี่ยมานำเสนอกันได้ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ